สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการสรุปเนื้อเรื่องเกม กับเกมที่มีชื่อว่า Hades โดยเนื้อเรื่องเกมนี้ก็เกิดจากการที่ผมเล่นเอง เรียบเรียงเอง อาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100%หรือผิดพลาดบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครรู้ที่ถูกต้องก็มาคอมเมนต์บอกผมได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่ซาเครสบุตรแห่งเฮดิส เทพแห่งความตาย ที่เขาเบื่อทำงานที่บ้านหลังจากที่พ่อของเขา blame เขาว่า แกต้องให้โอกาสอีกกี่ครั้ง แค่ประวัติคนตาย 20 ล้านคนแค่นี้ยังทำพลาดทำช้า กากจริง ๆ ซาเกรียสได้ยินคำกล่าวนั้น เขาก็โกรธ และทำสิ่งนั้น สิ่งที่เด็กๆในหนังชอบทำกัน หนีจากบ้าน แต่ทว่าที่แห่งนี้คือนรกที่ที่ทุกคนจะต้องมา แต่ไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้ โดยระหว่างทางการหลบหนีเซเครสจะได้รับความช่วยเหลือจากเทพแห่งโอลิมปัส ผ่านทางระบบเสียงบลูทูธ 5.1 โดยเทพก็จะมอบพรต่างๆ ให้เซเครสผ่านอุปสรรคไปได้ แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะหลบหนีจากที่แห่งนี้ไปได้ เซเครสตายห่า และเขาก็กลับมาเกิดใหม่ที่บ้านของเขาเอง เมื่อกลับมาได้เซเครียสก็ไปคุยกับพ่อของเขาฮีดิสโดยพ่อของเขาก็จะพูดประมาณว่า Stupid boy ฉันบอกแกแล้วว่าไม่มีใครออกจากที่นี่ไปได้ พร้อมคำถ่มถุยต่างๆ หลังจากนั้นเซเครียสก็จะมาคุยกับแม่ของเขา นิก อวตารแห่งกลางคืน เธอก็เป็นคนบอกว่าเธอเป็นคนติดต่อเทพโอลิมปัสให้ พร้อมทั้งนิกก็จะช่วยเหลือเราต่างๆ ถ้าเขาทำได้ คุณแม่ดีเด่น หลังจากนั้นเซเครียสก็เริ่มการหลบหนีต่อไป โดยในระหว่างทางเขาก็จะได้พูดคุยกับเทพโอลิมปัสหลายครั้งทำให้เขาเริ่มสนิทและรู้จักกับเทพต่างๆ มากขึ้น โดยตัวเซเครียส ถ้าความรู้ทั่วๆไปแล้วบนโลกเขาก็เหมือนกับเด็กน้อย ไม่รู้จักโลกอะไรเลย เช่น ไม่รู้จักว่าหิมะคืออะไร แม่น้ำเป็นยังไงดวงอาทิตย์เป็นแบบไหน โดยเขาก็ถามคนอื่นไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งเขาเริ่มสงสัยตัวเอง ว่าทำไมตัวเขามีตาสีเขียวข้างหนึ่งไม่เห็นมีใครตาสีเขียวเลย หรือทำไมเลือดของเขาเป็นสีแดง โดยคำถามทั่วๆไปนั้นก็มีหลายคนช่วยกันตอบได้ แต่เมื่อเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวเขาเอง ไม่มีใครสามารถตอบได้ พ่อของเขาก็ไม่ตอบบ่ายเบี่ยง ถามนิก นิกก็ไม่ตอบ ซาเกรียสก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเฮปนอส เทพแห่งการนอนหลับ เสกให้ทุกคนหลับทั้ง map และเขาก็แอบไปดูเอกสารบนโต๊ะของพ่อ จนค้นพบความจริงที่น่าตกใจกว่าว่า จริงๆ แล้วนิกนะไม่ใช่แม่แท้ๆของเจ้า แต่เป็นผู้หญิงที่มีชื่อว่าเพอร์ซิโฟนีและเพอร์ซิโฟนีก็ออกจากที่นี่ไปอยู่บนโลกมนุษย์ โดยเขาทิ้งท้ายว่าฝากดูแลเซเบรัสด้วย ด้วยเหตุนี้เซเกรียสก็ตกตะลึงอึ้งโลกจึงวิ่งไปถามนิกว่า แม่จ๋าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม นิกก็ตอบว่าทั้งหมดนะเป็นเรื่องจริงลูกเอ้ย แต่ว่ารายละเอียดต่างๆและเหตุผลนั้นไม่สามารถพูดได้เพราะว่าติดสัญญาจากพ่อของเจ้าเฮดิสอยู่ ด้วยเหตุนี้ซาเกรียสจึงมีเป้าหมายใหม่คือการขึ้นไปหาคุณแม่ที่แท้จริง แน่นอนครับว่าเขาจะต้องผ่านนรกไปได้เสียก่อน โดยนรกก็มีอุปสรรคมากมาย ทั้งกับดักต่างๆ monster ลุมล้อม หรือผู้พิทักษ์ชั้นต่างๆ ผู้พิทักษ์ชั้นแรก ทาทารัส เป็นสามพี่น้องฟูลี่ เมกาล่า อิเล็กโต ทิซิโฟนี ชั้นที่ 2 แอสโฟเดล ผู้พิทักษ์ชั้น ไฮดรากระดูก ชั้นที่ 3 อีลิเซียม ผู้พิทักษ์ชั้น ราชาปากมาก ทีซิอุส และเพื่อนของเขา มิโนทอร์ แอสเทเลียส ชั้นสุดท้าย วิหารสติก ทางออกสู่โลกมนุษย์ ผู้พิทักษ์ชั้น สุนัขเฝ้าประตู เซอร์เบลัส แต่เราไม่ต้องไปสู้กับน้องเขานะ แค่ให้อาหารน้องเขาก็พอ เมื่อมาถึงพื้นผิว คนขัดขวางคนสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครอื่น ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดในนรกแห่งนี้ Hades God of Death พ่อของเราเอง หลังจากการต่อสู้อย่างยากลำบาก แล้วก็ชนะท่านพ่อมาได้โอ้ในที่สุด แต่ก่อนไป พ่อก็ฝากบอกคำพูดไปถึงแม่ของเจ้าว่า ถ้าเจ้าเจอเธอ ถ้าเจ้าเจอเธอจริง ๆ แล้วก็ ฝากพูดประโยคหนึ่งได้ไหม ฝากบอกด้วยว่า เซเบรัสทำงานได้ดีมาก What the fuck เซเคสก็งง อะไรวะทำไมทิ้งท้ายได้ What the fuck อย่างขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร เซเคสก็เลยอยากถามกลับไปว่าทำไมแม่ถึงหนีไปล่ะ ท่านพ่อก็บอกว่า โอ้ ไม่ไหวแล้ว ต้องไปแล้วล่ะ เซเคสก็กล่าวลาทิ้งท้ายพ่อว่าลาก่อนท่านพ่อ ก็เป็นฉากจากลากันอย่างสุดซึ้ง หลังจากนั้นเซเกรสก็ได้เดินตามทางมาเรื่อยๆ จนพบกับกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่ห่างกันไม่ไกล ก็เจอคุณแม่เพอร์ซิโฟนีแม่เห็นก็ตกใจ ใคร ใครกัน แกเป็นใคร เซเกรสก็เข้าไปอธิบายว่านี่ผมเองนะครับ ผมคือลูกของแม่ ผมคือเซเกรสคนนั้นยังไงล่ะ คุณแม่เพอร์ซิโฟนีก็ตกใจซ้ำสอง บอกว่าอ้าว ก็นึกว่าลูกตายไปแล้วนี่นา เซเกรสก็งง เขาก็ตายแล้วก็เกิดได้รัวๆนี่นา มันแปลกตรงไหนเนี่ย แต่ไม่ทันไรเซเกรสก็เริ่มแน่นหน้าอกแล้วก็โอ้ไม่ไหวแล้ว ตาย
However long it takes. Can't hold on.
เมื่อกลับมาถึงบ้านท่านพ่อก็บ่นบอย มาสายแล้วเนี่ย มัวไปทำอะไรอยู่ล่ะซาเกรสก็งง เอ้า เมื่อกี้ก็สู้กับท่านพ่อแล้วนี่นะ แล้วก็สั่งเสียกันซะดิบดี แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย ท่านพ่อก็บอกว่ามันก็เหมือนอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนี่แหละ น่าสนุกดีใช่ไหมล่ะ และเฮดิสก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเซเกรสออกไปจากนรกแห่งนี้ไปไม่ได้ ออกแล้วก็ตายเหมือนกับตัวเฮดิสเอง เซเกรสก็เลยไปถามนิกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นิกก็บอกว่ามันเป็น fate หรือโชคชะตาที่ทำให้ผูกมัดไว้กับนรก ออกไปจากที่แห่งนี้ไม่ได้ มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเทพเจ้า หลังจากนั้นเซเครสก็ได้ไปถามเฮดิสอีกทีหนึ่งว่าทำไมท่านแม่ถึงต้องหนีไปล่ะ เฮดิสก็บอกว่า กูไม่รู้ไปถามแม่เองสิ เซเครสจึงเดินทางฝ่านรกอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปหาคุณแม่เพอร์ซิฟานี เมื่อไปถึงเซเครสก็ไปถามว่าคุณแม่หนีไปทำไม คุณแม่ก็บอกว่ามี 3 ข้อที่ทำให้เขาหนีไป 1. ทนอยู่ในที่ที่ลูกตายไม่ได้ เห็นแล้วสะเทือนใจ 2. กลัวสงคราม อันนี้เดี๋ยวผมเล่าเพิ่มอีกทีหนึ่ง 3. พ่อคงไม่รักเขาอีกแล้ว โดยข้อ 3 เซเครสก็บอกว่าไม่จริงนะครับ หลังจากนั้นเซเครสก็ไปหาหลักฐานว่า คุณพ่อเฮดิสยังรักแม่อยู่หรือเปล่า โดยการแอบเข้าไปในห้องนอนของคุณพ่อ ก็เจอรูปของคุณแม่เพอร์ซิฟานีตั้งอยู่ ก็ทำให้รู้ว่าลึกๆแล้วคุณพ่อก็ชอบคุณแม่อยู่ และทีนี้คุณแม่เพอร์ซิฟานีก็ได้ถามเซเครสกลับไปว่าทำไมท่านพ่อเฮดิสต้องโกหกด้วยว่านิกเป็นแม่ของเจ้า โดยเรื่องนี้เซเครสก็สงสัยเหมือนกัน เขาจึงกลับบ้านไปถามนิก นิกก็บอกว่าเฮดิสกลัวสงคราม เพราะยิ่งคนรู้เรื่องเกี่ยวกับเพอร์ซิฟานีเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น เอาละครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดแบบย่อ โดยในเรื่องเรื่องเทพเนี่ยผมขออิงแค่ในเกม แล้วก็ตามที่มันปรากฏขึ้นมาในเกมนะครับ เริ่มมาที่ 3 พี่น้อง ซุสโพไซดอน เฮดิส แบ่งอาณาเขตกัน ซุสปกครองสวรรค์ โอลิมปัส ควบตำแหน่งพระเจ้าสูงสุด King of the God โพไซดอนปกครองผืนน้ำ God of Sea เฮดิสปกครอง Underworld เป็น God of Death และด้วยซุสไม่ค่อยสบายใจที่พี่ชายเฮดิสไปอยู่ในนรกมืดๆเน่าๆเหม็นๆ เขาจึงส่งเพอร์เซฟานีให้เฮดิสโดยที่ไม่ปรึกษาใครเลย เนื่องด้วยว่าซุสเห็นเฮดิสปิ๊งปิ๊งเธออยู่ บวกกับเรื่องด้วยว่าเพอร์เซฟานีก็ไม่ค่อยปลื้มใจตอนที่อยู่ที่โอลิมปัส เพราะมีแต่คนเหยียด เพราะว่าเพอร์เซฟานีเป็นครึ่งเทพครึ่งมนุษย์ แต่ด้วยการกระทำของซุสก็เลยทำให้เกิดโคตรพ่อโคตรแม่ปัญหาใหญ่ แบบ ชิบหายวายวอดกันหมด เริ่มมาที่เฮดิสไม่พอใจที่ซุสส่งผู้หญิงที่ตัวเองรักมาอย่างกับสิ่งของ แถมส่งมาแบบลับๆด้วย เฮดิสก็เลยโมโห ตัดขาดจากสวรรค์ทันที ทางด้านสวรรค์ซุสก็แต่งเรื่องว่าเพอร์เซฟานีโดนมนุษย์ลักพาตัวไปทำให้ดิมิเทอร์แม่ของเพอร์เซฟานีโกรธมนุษย์มาก แก ไม่มีสิทธิ์เอาลูกกูไป ดิมิเทอร์จึงใช้พลังเทพสาปดินแดนมนุษย์ให้มีแต่น้ำแข็ง ถ้ามนุษย์รู้ความจริงคงจะบอกว่า และถ้าดิมิเทอร์รู้ความจริงว่าเพอร์เซฟานีอยู่กับเฮดิส เธอก็คงจะโกรธแล้วก็ส่งกองทัพมาทำสงครามกับนรกแน่นอน โดยหลังจากนั้นฮีดิสกับเพอร์เซฟานีก็มีลูกด้วยกันชื่อว่าเซเครส แต่เมื่อเกิดมาเซเครสก็ได้ตายทันที เพราะเป็นโชคชะตาของฮีดิสที่ว่าเขาไม่สามารถมีทายาทได้ นั่นทำให้เพอร์เซฟานีเสียใจและออกจากนรกมาอยู่บนโลกมนุษย์ และฮีดิสก็ขอร้องให้นิกใช้พลังในการซ่อนตัวของเพอร์เซฟานีด้วย และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเพอร์เซฟานีถึงไม่เคยถูกเจอตัวเลย หลังจากนั้นฮีดิสก็ขอร้องนิกอีกทีนึงว่าขอให้เขาชุบลูกชายของเขาเซเครสขึ้นมา นิกก็ตอบว่ากูอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ เธอเต็มใจพร้อมช่วยเหลือ นิกใช้พลังตัวเองมหาศาลชุบชีวิตเซเครสขึ้นมาได้ อันนี้เดาๆกันนะครับว่าที่ฮีดิสไม่สามารถออกจากในนรกได้เพราะว่าเขาแลกกับตัวลูกชาย อันนี้แค่ทฤษฎีเฉยๆนะครับ กลับมาที่เหตุการณ์ในเรื่อง จากนั้นเซเครสก็เติบโตตามปกติ โดยมีอาจารย์สอนดาบคืออิชิริส วีรชนในตำนานของกรีก จากนั้นเมื่อเซเครสเติบโต เขาก็ตามเนื้อเรื่องตอนแรกเลย ตัดมาที่ปัจจุบันเซเครสกำลังเกลี้ยกล่อมคุณแม่เพอร์ซิฟานีให้กลับมาที่นรก คุณแม่ก็บอกว่าเอ็งได้ฟังเรื่องสงครามเมื่อกี้ไหมเนี่ย เซเครสก็บอกว่าเขาฟังแล้วก็รู้เหตุผลแล้ว แต่ว่าเขาไม่อยากให้ตัวคุณแม่อยู่คนเดียว และแบกรับปัญหาทั้งหมด เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่ปัญหาส่วนตัว มันเป็นปัญหาครอบครัว และครอบครัวก็ช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกัน นั่นทำให้เพอร์เซฟานีใจอ่อนและยอมกลับมาที่นรก โดยเพอร์เซฟานีก็นั่งเรือของคารอนตามแม่น้ำสติก กลับมาพร้อมตำแหน่ง Queen of Underworld
Name of Persephone the Queen, open the gates!
เมื่อกลับมา ถึงเพอร์เซฟานีก็มาเคลียร์ใจกับฮีดิสและน้องหมาเซเวลัส
I missed you so. Aren't you?
จากนั้นเขาก็พูดคุยกันในฐานะพ่อแม่ลูก ครอบครัวสุขสันต์ และท่านพ่อก็บอกว่าตัวเรายังคงต้องแหกนรกต่อไป เพื่อตรวจดูความปลอดภัยของนรกแห่งนี้ พร้อมทั้งตัวเซเครสจะได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกบนพื้นโลกได้
Though I am not the only one you ought to be apologizing to.
นิด หน่อยก็เถอะ เมื่อเพอร์ซิฟานีกลับมาที่นรก ลูกน้องคนรู้จักเขาก็ต่างโห่ร้องด้วยความดีใจที่ราชินีกลับมาแล้ว จากนั้นเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเพอร์ซิฟานีจึงทำสิ่งนั้น เขาจะบอกความจริงแก่เทพทุกองค์ โดยการจัดเลี้ยงฉลองที่นรกแห่งนี้ ตอนแรกๆเฮดิสก็ปฏิเสธว่าเอ้ยมันวุ่นวายเอาคนมาทำไมเยอะแยะเกลียดเทพด้วย แต่เฮดิสเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เขาก็ยอมให้จัดงานเลี้ยงอยู่ดี จากนั้นก็เป็นภารกิจของซาเกลียสที่จะส่งคำเชิญไปหาเทพในแต่ละองค์ จนสุดท้ายเทพทุกองค์ก็มางานนี้ได้ โดยนี่เป็นการรวมตัวสุดยิ่งใหญ่ของเทพทั้งโอลิมปัสเลย ที่ไม่ใช่การทำสงครามนะ เพอร์ซิฟานีจึงเล่าความจริงว่าเขาหนีไปกับฮีดีสและมีลูกชื่อว่าเซเคลส ซุดที่นั่งฟังน่าคิดตั้งแต่ตอนแรก เมื่อถึงประโยคนี้เขาก็หัวเราะออกมา <laughs> รอดแล้วกู ซุดจับมือกับฮีดิส ทุกคนยกโทษให้กันและกัน สุขสันต์วันครอบครัว หลังจากนั้นแม่ลูกเพอร์ซิฟานีกับดิมิเทอร์ก็ไปคุยกันแค่2คนจนถึงเช้า ดิมิเทอร์ยกโทษให้ลูกสาวของเขาแลกกับการที่ให้ลูกสาวเขามาอยู่ที่โอลิมปัสบ้าง เพอร์ซิฟานีก็ยอมตกลงในข้อนี้ โดยเซเคลียสก็บอกว่าอยากตามแม่ไปด้วย คุณแม่ก็บอกว่าลูกออกจากนรกไปไม่ได้ แต่ใครจะรู้ล่ะ บางทีลูกอาจจะขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นก็ได้
She asked that I
แล้วก็จบครับ Family Return ก็จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม Hades ก็เป็นเกมที่ผมไม่นึกเลยนะครับว่าเนื้อเรื่องจะสนุกขนาดนี้ ไม่ใช่สิ ตอนแรกคือไม่นึกว่าจะเล่นแล้วสนุกด้วยซ้ำคือกว่าจะซื้อผมก็ลังเลมา 2 ปีแล้วเนี่ย เวลาซื้อมาก็แบบโอ้ต่อสู้ก็สนุก เนื้อเรื่องตอนแรกผมไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องนะครับ ตอนแรกผมก็อ่านข้ามๆจนมาถึงฉากจบที่ว่าพาแม่เรากลับมาที่บ้าน ก็นึกว่าจบแล้วแต่ว่ายังมีอีกแบบ เวลามันรู้ว่ามี True Ending ผมก็ไปเอ๊ะ อะไรนะ แต่แล้วผมก็ไปตามดูแบบ channel ช่องอื่น ที่เขาทำเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเกมนี้แหละ ที่บอกว่า โอ้ จริง ๆ แล้วมีEaster egg นู่นนี่นั่น ตัวพระเอก Secret มีอยู่ตามตำนานจริง และเกมนี้ก็มาตีความใหม่ให้ล้อไปกับตำนานจริงแบบ oh my god อ่านเนื้อเรื่องไปไปมาๆแล้วก็รวมกับที่เขาวิเคราะห์ด้วยแบบ <gasps> แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ โดยประวัติตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยก็อิงมาจากตำนานจริง ๆ แต่ว่าตีความเหตุการณ์ใหม่หรือว่ารูปร่างหน้าตาใหม่ ให้ร่วมสมัยคือแบบโอ้โห ยิ่งรู้เยอะยิ่งแบบเกมมันโคตรดี เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน